อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ทำไมยูทำหน้าแบบนั้นน่ะ ยูไม่อร่อยเหรอ ฮะ อร่อยใช่ไหมกิน
ใส่ฟิลเตอร์เล่นนะคะ ทำยังไงอะคะอย่าลองดูก่อนนะคะ แต่โอ๊ย หนุย <laughs> ยังไม่ได้เลือกเลยอะมันเข้ามาอันนี้เอง
เฮ้ยกดผิด อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ทำไมยูทำหน้าแบบนั้นน่ะ ยูไม่อร่อยเหรอ ฮะ อร่อยใช่ไหมกิน